เราลองพากหน้าพัดลมดีไหมครับ
มันจะดีเหรอ
ลองอะไรใหม่ๆไงฮะ
โอเค แฟนเจ้าของช่องงี่เง่า
เยี่ยมครับเยี่ยมดีมากเลยฮะ
เธอลองพูดใหม่ทีสินานะ
ป้าบอกว่าแฟนเจ้าของช่องงี่เง่าที่สุดเลย
เฮ้ย
จับแฟนอยู่
หยุดพาคิกใส่พัดลมได้แล้ว
ไม่อะ
เจ็บโว้ย
หายตัว
ที่รักฉันบอกได้ว่าไงนะ
บอกอะไรฮะ
ฉันเคยบอกนายไปแล้วนี่ว่าห้ามทำร้ายผู้หญิงนะ
พูดมาก
นี่เป็นจากการทุบโรคจิตนี่ซะ
ถึงฉันจะโรคจิตแต่ฉันก็ชอบกินแอปเปิลนะ
โอ้เจ็บไปทั้งตัวเลยหิวฉันหน่อยสิเอมิล
สามีของคุณไม่ได้ตามมาใช่ไหมฮะ
ลองให้มันมาด้วยสิจะต่อยหน้าอยู่เลย
เอ๊ะคุณโฮเซ่คุณโฮเซ่
เจอกันพกภูมิหน้านะไอ้หนู สาวน้อยเป็นอะไรมิจ๊ะฉันต้องขอโทษแทนสามีฉันด้วยนะพอดีว่าเขาสติไม่ดีสักเท่าไหร่นะ
นี่นายกล้านินทาฉันเหรอ
นายไม่เป็นสุภาพบุรุษเอาซะเลย
แอบหนีออกจากบ้านแล้วยังพูดนินทาพวกเราอีกเอาล่ะเข็ดหรือยังฮะ
<laughs> คิดว่าฉันผู้นี้จะยอมง่ายๆอย่างนั้นเหรอ
ก็ลองดูแล้วกันนะ
อาทิตย์ก็จะยอมมาได้นะโคตรเจ็บเลยโอ้ย เฮ้ยคุณเจ้าของช่องอยู่ไหมครับ
ทำไมเหรอ มีอะไรเหรอ
ไม่ทราบว่าคุณเจ้าของช่องกับแฟนของคุณเจ้าของช่องเนี่ยไปคบกันที่ไหนเหรอครับ
หมายถึงเจอกันครั้งแรกอะเหรอ
ถูกต้องครับ
จะไม่ได้อะไม่สำคัญ <laughs> เจ็บ
ก็เลยจะสมควรโดนนะครับเนี่ย ว่าแต่ว่าหนูน้อยคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะ
ช่วยหนู
อ๋อน่าขอโทษน่าขอโทษ ว่าแต่ก้านธูปมันหายไปไหนนะ
อยู่บ้านดีๆไม่ชอบใช่ไหมฮะ
ก็ที่บ้านเคยกินแต่แกงส้มก็เลยอยากกินลมด้วยใบหน้า
เฮ้ย
อย่าเครียดมากมันจะวูบระวังคงหน้าไม่เคยรู้
ขอลองบ้าง
จัดมา
ความรักก็เหมือนสนิมเพราะว่าใช้กระทะทอดไข่
เป็นเครียดพวกนายผิดสัญญานะฟาดปีอ่านเชี่ยอูจิวพวกนายเคยสัญญากับฉันแล้วว่าจะไม่ทำร้ายสุภาพสตรี
แล้วมันจะทำไมฮะเฮ้ยบิงว่าว
ฉันไม่ชอบคนที่ไม่รักษาสัญญา คุณเจ้าของชอบคิดยังไงกับเรื่องนี้ล่ะฮะ
แย่เขาแย่มากงอนเขาเลย
ที่ฉันต้องง้อใช่ไหมฮะ
ถ้าอยากนอนกอดฉันเหมือนเดิมแล้วก็งอฉันซะ
เฮ้ยก็ได้เว้ยขอโทษขอโทษคืนดีกับฉันซะคืนไหมจะคืนดีๆหรือจะคืนทั้งน้ำแดงฮะ
เอาน้ำแดงไปทำอะไรบูชาจุดธูปบนหัวนายแล้วก็น้ำแดงไปบูชาพระอย่างเงี้ย
ที่จะบอกว่าฉันเป็นการทูบเหรอฮะ
แหม <laughs> เขาก็รู้ตัวเขาดีดีนะ
ว้า ว อย่ามาบูบี้น้องชายฉันนะ
ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นเช่นนั้น but if you want I can do it อีกอย่างพวกนายโรคจิตชอบขี้กุดหงิดหัวติดเพดาน <laughs> เฮ้ยคำคมหรือบทกลอนวะเนี่ย
รีบไปไหนฮะเล่นด้วยสิ
นี่กูเจอผัวหรือผีวะเนี่ย
ช่วงนี้คำคมเยอะนะ
เออใช่ถูกต้องทำไมเหรอ
ลำฉันก็คมเหมือนกันนะ